ดร.ปริวัฒน์ วรรณกลาง อธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ เปิดเผยความเป็นมาของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ แนวทางการพัฒนากีฬาสร้างคน คนสร้างชาติ
มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติเนี่ยนะครับมีพื้นฐานเนี่ยมาจากวิทยาลัยศึกษา นะครับตอนนั้นนะเราสังกัดอยู่กรมพละศึกษากระทรวงศึกษาธิการ โดยเปิดการเรียนการสอนเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่โดยเราเรียกว่าวิทยาลัยศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ นะครับต่อมาก็ทยอยเปิดขึ้นทุกปีทุกปีจนกระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนี่ยเปิดขึ้นอีกสามแห่งนะก็คือเพชรบูรณ์ชัยภูมิและก็ตรังนะครบสิบเจ็ดแห่งตอนนั้น นะครับและเราก็มีโรงเรียนกีฬาเนี่ยนะครับเปิดครั้งแรกนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โดยจัดการเรียนการสอนปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีเราเรียกว่าโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็ทยอยเปิดมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งครบสิบเอ็ดแห่ง ขณะนี้เนี่ยกำลังอยู่ในโครงการจัดตั้งอีกสองแห่งคือโครงการจัดตั้งโรงเรียนกีฬาจังหวัดเชียงใหม่และโครงการจัดตั้งโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครนายกนะก็จะเป็นสิบสามแห่งทั่วประเทศนะอันนี้กล่าวเป็นความเป็นมาเบื้องต้นณต่อมาเนี่ยนะครับตอนนั้นเราสังกัดกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยหรือกรมพละศึกษา นะได้มีการเปลี่ยนชื่อจากกรมพละศึกษานะครับมาเป็นสำนักงานพัฒนากีฬาและนันทนาการนะแล้วย้ายมาสังกัดนะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตอนนั้นวิทยาลัยศึกษาเราเนี่ยจัดการเรียนการสอนแค่ระดับอนุปริญญานะคือได้ปกศสูง นะครับต่อมาเนี่ยนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับเราได้ยกฐานะขึ้นนะจากวิทยาลัยศึกษาเนี่ยนะครับมาเป็นสถาบันการศึกษาคำว่ายกฐานะนี่หมายถึงว่าจากการที่จัดการเรียนการสอนแค่อนุปริญญาเนี่ยนะครับเราสามารถสอนถึงระดับปริญญาตรีได้แล้วตอนนั้นนะทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยครับสิบเจ็ดแห่งเนี่ยนะครับก็มาเป็นสถาบันการศึกษาเช่นวิทยาเขตเชียงใหม่วิทยาเขตยะลานะก็สอนถึงปริญญาตรี โดยต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับเราได้มีการแก้กฎหมาย นะครับเพื่อให้จัดการเรียนการสอนเนี่ยไม่ได้แค่ปริญญาตรีอย่างเดียวนะสามารถสอนถึงปริญญาโทปริญญาเอกได้ ต่อมานะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับได้มีการจัดการเรียนการสอนระดับปริญญาโทแล้วนะครับโดยเปิดการเรียนการสอนถึงสี่แห่งด้วยกันนะคือเชียงใหม่สุพรรณบุรีชลบุรีแล้วก็กระบี่ นะโดยโดยปี สองพันห้าร ร้อย หกสิบสอง นะครับได้มีการจัดการเรียนการสอนนะในระดับปริญญาเอก นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ชลบุรีขึ้นมานะครับอันนี้คือความก้าวหน้าหรือพัฒนาทางด้านหลักสูตรนะครับหรือในด้านหลักสูตรเนี่ยนะครับของเราได้มีให้หลักการไว้ว่าเราจะจัดการเรียนการสอนให้ครบทุกศาสตร์ทางการกีฬา นะครับหมายความว่า สาขาใดก็แต่นะครับที่กับทางการกีฬาเนี่ย เราจะมีการจัดการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติของเรา นะครับให้ครบทุกด้านให้ได้เพื่อให้บัณฑิตของเราเนี่ยเข้าไปสู่อุตสาหกรรมการกีฬา แล้วเข้าไปพัฒนาอุตสาหกรรมการกีฬาของประเทศเราเนี่ยให้มีมูลค่าเพิ่ม นะให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งอันนี้เป็นเป็นการจัดการเรียนการสอนนะครับในระดับปริญญาตรีปริญญาโทและก็ปริญญาเอก นะนอกจากนั้นนะครับมีอีกมิตินึงครับนอกจากปริญญาตรีโทเอกแล้วเนี่ยหลักสูตรของเรานะฮะก็จะมีหลักสูตรหนึ่งวิชาการ นะครับสองหลักสูตรที่มีที่เป็นวิชาชีพความหมายก็คือว่ามีองค์กรวิชาชีพเนี่ยนะมาดูแลหรือควบคุมนั่นเองนะให้เป็นไปตามหลักสูตรที่ทางวิชาชีพรองรับนะครับซึ่งของเราเนี่ยจะมีครุสภานะซึ่งมาคอยดูแลเกี่ยวกับเรื่องการจัดการศึกษาที่ออกมาเป็นครูต่างๆนะครับอย่างที่สามครับเราจะเป็นหลักสูตรปฏิบัติการ นะซึ่งตอนนี้นะครับเราเริ่มจัดการเรียนการสอนนะครับครั้งแรกเลยนะครับในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับโดยคณะศิลปศาสตร์เนี่ยนะครับได้มีการจัดการเรียนการสอนคือนะครับ สาขาธุรกิจสุขภาพนะซึ่งเปิดที่วิทยาเขตลำปาง นะครับแล้วก็มีสื่อสารการกีฬานะเปิดที่ วิทยาเขตอุดรธานีกับวิทยาเขตสมุทรสาคร ความหมายของหลักสูตรปฏิบัติการเนี่ยหมายความว่าเราจะเน้นผู้เรียนนะครับให้เรียนรู้จริงในสถานประกอบการ นะไปเรียนรู้จริงในสถานประกอบการเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีความร่วมมือกันระหว่างมหาวิทยาลัยกับสถานประกอบการ นะครับแล้วเวลาจัดการเรียนการสอนนะครับเราก็จะมีการจัดการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปฝึกประสบการณ์หรือไปเรียนรู้จริงในสถานประกอบการอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับความหมายคืออย่างนี้ครับว่า เวลาเรียนเนี่ยนะครับระดับปริญญาตรีเนี่ยปกติเราเรียนสี่ปีนะถ้าแบ่งเป็นภาคเรียนคือแปดภาคเรียนเพราะฉะนั้นเมื่อเรียน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับความหมายก็คือว่าสี่ภาคเรียนจะต้องมาอยู่ในมหาวิทยาลัยอีกอีกสี่ภาคเรียนก็ไปเรียนรู้จริงในสถานประกอบการคือครึ่งครึ่งเพราะฉะนั้นแล้วบัณฑิตของเราเนี่ยเมื่อจบออกไปเนี่ยก็จะมีความรู้นะครับความรู้และความสามารถทักษะ นะในเชิงปฏิบัติการและสามารถที่จะไปทำงานได้เลยไม่เหมือนปัจจุบันนี้นะครับบัณฑิตที่จบออกไปเนี่ยกว่าจะไปเริ่มเรียนรู้กว่าจะไปทำต่างๆเนี่ยต้องใช้เวลาอีกพอสมควร แต่บัณฑิตของเราเนี่ยสามารถที่จะไปทำงานได้ทันทีนะซึ่งตรงตามกับความต้องการของสถานประกอบการในปัจจุบันนี้ นะนี่อีกมิติหนึ่ง มิติที่สามนะครับที่เมื่อกี้ผมกราบเรียนไปนะครับว่ามิติแรกเนี่ยคือเป็นระดับปริญญาตรีโทเอกนะมิติที่สองเนี่ยเป็นกลุ่มนะคือวิชาการนะวิชาชีพปฏิบัติการ อีกมิติหนึ่งคือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับเราคาดหวังนะครับว่าเราจะมีหลักสูตรนานาชาติในสาขาพละศึกษา นะซึ่งขณะนี้เนี่ยได้มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาแล้วนะครับในการจัดทำหลักสูตรนะเป็นหลักสูตรนานาชาตินะครับซึ่งจะเปิดการเรียนการสอนในคณะพละศึกษานะนี่คือกระบวนการเกี่ยวเรื่องทางวิชาการนะครับซึ่งเรามีการพัฒนาเราอยู่เรื่อยๆนะครับ
มหาวิทยาลัย การกีฬาแห่งชาติ